โปรโคดิลนะคะจะเป็นเพียงยาน้ำแก้แพ้ของเด็กนะคะที่ไม่มีอันตรายอะไรเลย ถ้าไม่มีคนนำมาใช้ผิดวัตถุประสงค์ผิดวิธีนะคะจนทำให้กลายเป็นสิ่งเสพติดที่แพร่กระจายอยู่ในกลุ่มเยาวชนในขณะนี้ค่ะ โดยสาเหตุที่ทำให้วัยรุ่นเหล่านี้นะคะหันมาใช้โปรโคดิลก็มีหลายเหตุผลด้วยกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ยาตัวนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วก็เป็นเพราะว่าผู้ที่หยิบยื่นให้ก็คือเพื่อนของเขานั่นเองค่ะ
เออผม ตอนแรกผมไม่รู้ครับแบบเพื่อนเขาเอามาให้กินผมก็ลองกินเข้าไปมันจะออกอาการสัก ประมาณ10 นาทีอย่างเงี้ยมันจะเริ่มออกอาการแล้วหน้าเราจะตึงๆเหมือนเราเมาเหล้าอย่างเงี้ยบางคนช็อตอย่างเงี้ยก็นอนได้2 วันนะผมเคยช็อตแบบนอนไป2 วันอย่างเงี้ยมีบางทีกินไปอยู่ก็หลับไปเลยหลับแบบนั่งๆอย่างเงี้ยก็หลับกลางอากาศไปเลยอย่างเงี้ยก็มี
เพื่อนชวนกินอะไรอย่างนี้เพราะว่าปกติก็ ไม่ได้กินอยู่แล้วอยู่ดีก็มาชวนกินก็เลยลองกินดู เพื่อนหนูอะค่ะทุกวันนี้ที่อยู่ด้วยกันคือกินกันทุกคนเลยคือเหล้าเบียร์ไม่กินกันเลย คือถ้าหนูจะมากินเหล้ามากินเบียร์คนเดียวอะมันก็แปลกๆ
นี่คือตัวอย่างของเด็กวัยรุ่นที่ไม่ว่าจะด้วยจากวัฒนธรรมของสถานศึกษา การเลียนแบบทำตามกันในกลุ่ม การอยากได้ความเคารพ หรือความอยากรู้อยากลองของวัยรุ่น เพียงแค่เพื่อนหยิบยื่นยาให้ ก็พร้อมที่จะลองโดยไม่สงสัย หรือแม้กระทั่งอยากรู้ว่าคือยาอะไร และจะมีผลข้างเคียงหรือโทษอะไรต่อร่างกายบ้าง สักแต่ว่ากินตามเพื่อนเท่านั้น โดยเหตุผลหลักที่เด็กเหล่านี้ชอบใช้โปรโคดิล ก็เพราะเป็นยาที่หาได้ง่ายตามร้านขายยาทั่วไป และรสชาติดีกินง่าย เพราะเป็นยาน้ำของเด็ก โดยมักกินผสมกับน้ำอัดลม และส่วนมากเด็กวัยรุ่นที่ติดโปรโคดิล ก็จะไม่ได้กินโปรโคดิลเพียงอย่างเดียว แต่จะผสมกับยาแก้ปวด หรือยาแก้ไอชนิดรุนแรง
โปรโคดิลนะคะก็จะเป็นมีตัวยาสำคัญคือโปรเมทาซีนไฮโดรคลอไรด์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นยาน้ำรูปแบบรับประทานในกลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนนะคะโดยทั่วไปก็จะนำมาใช้แก้แพ้ต่างๆอะค่ะเช่นเยื่อบุจมูกอักเสบเยื่อตาอักเสบนะคะหรือใช้บรรเทาอาการหวัดไอจามน้ำมูกไหลค่ะแต่ว่ายากลุ่มนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะทำให้ง่วงนอนกดการหายใจนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำได้นะคะถ้าทานในปริมาณที่เกินขนาดนะคะนอกจากง่วงนอนแล้วเนี่ยก็จะทำให้อาจจะถึงเกิดการชักนะคะขาดออกซิเจนถ้าช่วยเหลือไม่ทันเนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้เสียชีวิตในที่สุดตอนนี้ที่มีข่าวก็คือทรามาดอลนะคะตัวยาแก้ปวดตัวนี้เนี่ยโดยปกติจะนำมาใช้รักษาอาการปวดในระดับปานกลางถึงรุนแรงอะค่ะซึ่งในส่วนของยาแก้ปวดเนี่ยอาการข้างเคียงก็จะทำให้มี ฤทธิ์มึนเมาเหมือนกันนะคะก็จะเสริมฤทธิ์การทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีภาวะมึนเมาเคลิ้มสุขมากขึ้นนะคะ
ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่เด็กวัยรุ่นเลือกใช้ยาเหล่านี้ก็คือราคาถูกกว่าเหล้าเบียร์แต่ออกฤทธิ์ให้ความรู้สึกเมาคล้ายกันโดยไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ถ้าคนในครอบครัวหรือครูอาจารย์ไม่ได้ให้ความสนใจก็จะไม่สังเกตเห็นทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าดูจากอาการที่แสดงออกมาก็สังเกตความผิดปกติได้ไม่ยากนัก
ลิ้นมันรวนๆอ่ะพี่พูดแบบไม่ค่อยถูกอ่ะพูดผิดพูดถูกอ่ะพี่
เป็นเหมือนกันค่ะลิ้นมันรวนแบบพูดไม่รู้เรื่องมันรวนแบบรู้พูดรัวๆคือเขาก็พูดว่าแบบไม่อยากให้เราไปยุ่งอะไรกับพวกนี้อยู่แล้ว ก็บอกเขาไปว่าเราไม่ได้กินเขาก็ไม่รู้
เขาไม่รู้ว่ากินแต่เขารู้ว่า ตัวยามันยังไง เพราะว่าเพื่อนไปกินที่บ้านอะไร เขาแม่เขาจะมองขอบแก้วเวลาน้ำแห้งพี่ มันจะขึ้นเป็นคราบขาวๆ
กินเยอะบางทีมันก็แบบ
ตาแบบเบลอๆหน่อย
ตอบช้าเพราะว่ามันลอยอ่ะมันเขาเรียกว้าบอ่ะ
มันกินง่ายกว่าพี่ของหนูประมาณ40 เมตร
เหมือนกัน40
แบบไปซื้อบางทีร้านเขาก็เตือน แต่เขาก็ขาย
โดยคนที่กินยาเกินขนาดจะสูญเสียการทรงตัวเป็นช่วงๆ เนื่องจากการประสานงานของกล้ามเนื้อต่างๆผิดปกติไป และหากกินติดต่อกันนานเข้า ก็อาจเกิดภาวะชัก สมองหยุดทำงาน เนื่องจากขาดออกซิเจน นำไปสู่การเสียชีวิตในเวลาต่อมา ไม่ว่าจะเป็นจากฤทธิ์ของยาหรืออุบัติเหตุที่เป็นผลตามมาจากการใช้ยา
ก็เยอะจนชักนะฮะ ครับก็กินกันจนหมดนะครับ70 เม็ดครับขับรถไปนะฮะมันแบบเริ่มรู้สึกแบบเหมือนจะหลับแล้ว แต่แบบเหมือน เราไปส่งน้องทุกวันอย่างเงี้ยเราขับได้แล้วผมก็คิดว่าตัวเองขับได้ พอขับไปเรื่อยปุ๊บผมก็วูบหลับไปเลย วูบหลับไปแต่มันไม่รู้ตัว มันไม่รู้ตัวแล้วไปรู้ตัวอีกทีคือนอนอยู่โรงพยาบาลได้3 วันหน้านี่เย็บหมดเลยครับเย็บ แล้วก็ ตาสมองมันกระทบกระเทือนข้างหนึ่งครับ
โปรโคดิล ยาแก้ไอและยาแก้ปวดเหล่านี้ เป็นยาประเภทที่ไม่ได้จัดเป็นสารเสพติด ถ้าถูกจับได้ว่าใช้ก็จะโดนเพียงแค่ตักเตือนเท่านั้น ไม่ได้มีความผิดทางกฎหมายแต่อย่างใด ทำให้วัยรุ่นเหล่านี้ได้ใจ หันมาใช้อย่างไม่เกรงกลัวต่อความผิด ซึ่งการแก้ปัญหาเรื่องนี้ถ้าจะแก้เพียงแค่ให้จำหน่ายยาได้เฉพาะในโรงพยาบาล ก็จะทำให้การเข้าถึงยายากเกินความจำเป็น สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนทั่วไปที่จำเป็นต้องใช้ยาในการรักษาอาการเจ็บป่วย และเมื่อหาซื้อตัวนี้ไม่ได้ เด็กเหล่านี้ก็จะหันไปใช้ตัวอื่นอีกแน่นอน เรื่องการจำหน่ายยาจึงเป็นเพียงการแก้ที่ปลายเหตุเท่านั้น ฉะนั้นสิ่งที่สามารถจะช่วยได้ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครอง ควรให้ความสนใจดูแลบุตรหลานของท่าน โดยหมั่นสังเกตอาการที่ผิดปกติ จะได้ช่วยเหลือได้ทันก่อนที่จะสายเกินไป เพราะทุกคนอาจไม่โชคดีแบบนี้เสมอไป
ผมก็แล้วแต่คนนะก็แล้วแต่คนคิดได้หรือว่ามันต้องให้เกิดเหตุการณ์แบบ รถล้มแบบผมก่อนถึงจะเลิกเพราะว่าของผมก็เฉียดตายนะครับถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ใส่อะไรตอนนั้นก็คือผมก็ตายนะจุดนั้นเลยตายคาที่แน่นอนเพื่อนผมที่โรงเรียนตอนเนี้ยมันก็กินกันอยู่บอกว่าอย่าไปผมก็เตือนมันบอกอย่าไปกินเลย ไม่ดีหรอกดูเป็นตัวอย่างดูนี่เป็นตัวอย่าง นอนโรงพยาบาลเนี่ย เฉพาะตอนนี้แผลยังไม่หายเลยครับ
การแก้ปัญหาเรื่องการติดโปรโคดิลนะคะก็คงจะเหมือนเรื่องของการติดยาเสพติดทั่วๆไปนะคะที่จะต้องอาศัยความร่วมมือกันหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสถาบันครอบครัวที่จะต้องมีความเข้มแข็งคุณผู้ชมทุกท่านนะคะควรจะให้ความใกล้ชิดบุตรหลานนะคะให้ความรักความเอาใจใส่รวมถึงให้ความรู้ความเข้าใจนะคะในการทำให้ห่างไกลยาเสพติดค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ดีที่ทำให้เขาไม่หลงเชื่อไปกับสิ่งยั่วยุหรือว่าคำชักชวนของเพื่อนเพราะว่าชีวิตอาจจะไม่ได้มีโอกาสแก้ตัวครั้งที่2เสมอไปสุวัชชัยจันทร์คงถ่ายภาพนวินดาตันตระกูลทีมข่าวนิวส์วันรายงาน